ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ทั้งหนักและเบาลิเวอร์พูลลุ้นเจอ 4 ทีมรอบ 16 ทีมแชมเปี้ยนลีกแม้ว่าลิเวอร์พูลจะไปแพ้ PSV ไฮโอเฟน 2-3 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดสุดท้ายเมื่อวันพุธที่ 29 มกราคมที่ผ่านมาแต่พวกเขาก็ยังคงรั้งอันดับหนึ่งเหมือนเดิมเพราะบาร์เซโลนาทำได้เพียงเสมอกับอาตาลันตา 2-2 เท่านั้นก่อนเกมนัดที่ 8 ทัพหงแดงการันตีการเข้ารอบน็อกเอาท์เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าพวกเขาอยากได้อันดับหนึ่งในรอบลีกเฟสก็ขอแค่1แต้มในการบุกไปเยือนถิ่นฟิลิปสตาดิโอนเท่านั้นอย่างไรก็ตามลูกทีมของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตไม่สามารถเก็บแต้มได้เลยแต่ยังโชคดีที่อาตาลันตาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการเสมอกับบาร์ซ่าทำให้ตำแหน่งจ่าฝูงลีกเฟสยังคงเป็นของทัพหงแดงเหมือนเดิม สำหรับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายถือเป็นเรื่องที่น่าท้าทายอย่างมากสำหรับเดอะเรดและงานนี้พวกเขามีความเป็นไปได้ถึง 4 ทีมที่จะต้องปะทะด้วยโดยจะเป็นสโมสรไหนต้องรอลุ้นในช่วงจับสลากวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับทีมไหนในรอบ 16 ทีมสุดท้ายปารีสแซงต์แชร์กแมงฝรั่งเศสเบนฟิก้าโปรตุเกสแบรดฝรั่งเศสโมนาโกฝรั่งเศส ดาวรุ่งที่เข้าตาอาร์เนอร์ยืนยันหลังจบเกมที่ทีมลิเวอร์พูลของเขาพ่ายแพ้ให้กับ PSV ไฮโอเฟน 3-2 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดสุดท้ายของรอบนี้ว่าเขามีผู้เล่นดาวรุ่งคนหนึ่งที่ประทับใจอย่างมากและจะไม่ปล่อยออกจากทีมในรูปแบบยืมตัวอย่างแน่นอนในเดือนมกราคมนี้และคนคนนั้นก็คือเจมส์แมคคอนเนลมิดฟิลด์วัย 20 ปีนั่นเองแอนฟิลด์อินเด็กรายงานสถิติเจมส์แมคคอนเนลปะทะ PSV ไฮโอเฟน 90 นาทีบวกในสนามส่งบอลสำเร็จ 35-41 ครั้งชนะการแท็กเกิลมากที่สุด 4-4 ครั้งมากสุดในเกมชนะการแท็กเกิลมากที่สุด 4-4 ครั้งมากที่สุดในสนามชนะการโดนบอล 7-13 ครั้งสกัดบอล 3 ครั้งแย่งบอลคืนกลับมาได้ 3 ครั้งหลังจบเกมนี้อาร์เนอร์กล่าวว่าเขาจะพูดคุยกับริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับนักเตะดาวรุ่งที่สามารถปล่อยยืมตัวได้ในช่วงไม่กี่วันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมแต่เขาต้องการให้เจมส์แมคคอนเนลนั้นอยู่กับทีมต่อไปเพราะเขาประทับใจนักเตะคนนี้มากและต้องการให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่หลังจากนี้ BBC Sport รายงานว่าอาร์เนอร์ สล็อตยืนยันลิเวอร์พูลจะทำการเสริมทัพอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์หน้าแฟนบอลอาจจะไม่ได้เห็นเราทำอะไรมากมายในตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและสำหรับในตอนนี้ของตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมด้วยเช่นกันซึ่งมันมีเหตุผลสำคัญนั่นก็เพราะว่าเรามีความสุขกับทีมที่เรามีอยู่ในตอนนี้อยู่แล้วอย่างที่ผมบอกคุณไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาผมได้รับสืบทอดทีมที่ดีมาจากเจอร์เก้นคล็อปจริงๆแต่ผมยืนยันกับคุณได้เลยว่าตอนนี้เรากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อมองหาการเสริมทัพความแข็งแกร่งให้กับทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าอย่างแน่นอน คอร์ตออฟไซด์รายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการสอบถามไปยังโอลิมปิกลียงเกี่ยวกับการย้ายทีมของรายานเชอร์กีแนวรุกของพวกเขาในเดือนมกราคมนี้แต่ดูเหมือนว่ากรอบเวลาสำหรับการย้ายทีมก่อนเส้นตายในวันจันทร์หน้านี้ดูเหมือนว่าจะเป็นอะไรที่มันกระชั้นชิดเกินไปสำหรับหงแดงและทีมลียงเองก็ด้วยเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลจะรอจนกว่าจะถึงในช่วงซัมเมอร์เพื่อพิจารณาในการขอซื้อตัวเข้ามาร่วมทีมอีกครั้ง เดวิดออสตินนักข่าวจากเดียแอตเลติกมีความเป็นไปได้ที่สโมสรลิเวอร์พูลอาจจะพิจารณาในการขายดาร์วิน นูนเญซออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะมีข่าวความเชื่อมโยงของเขากับทีมจากซาอุดิอาระเบียที่ต้องการตัวเขาไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้แต่แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ลิเวอร์พูลจะขายเขาออกไปในช่วงกลางฤดูกาลแบบนี้เนื่องจากว่าเขายังคงถือว่าเป็นส่วนสำคัญของทีมอาร์เนอร์ในขณะที่พวกเขากำลังแข่งขันเพื่อชิงเกียรติยศสำคัญในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้และอัลนาเซอร์ก็คือทีมจากซาอุดิอาระเบียที่สนใจและต้องการจะเซ็นสัญญากับนูนเญซมากที่สุดแล้วในเวลานี้ มิลเลอร์ฟุตบอลและแอตแลนติโกฮอยรายงานว่าดูเหมือนว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะทำการเรียกตัวสเตฟานไบสติดมิดฟิลด์วัย 20 ปีของพวกเขากลับมาจากสัญญายืมตัวที่เรดบูลเซาบวกเนื่องจากว่าพวกเขาไม่พอใจกับโอกาสที่ผู้เล่นได้รับในเวลานี้จากนั้นทีมหงแดงจะทำการปล่อยตัวไบเซติดออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัว 6 เดือนในช่วงท้ายของเวลาที่เหลือในฤดูกาลนี้ให้กับลาสพาลมัสที่พวกเขามีการเจรจาพูดคุยกันเอาไว้หมดแล้วแต่วงในของสโมสรกลับบอกว่าตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลนั้นพอใจกับโอกาสที่ไบเซติดได้รับจากเซาบวกนะครับและจะอยู่ที่นั่นจนครบสัญญาในที่สุดแต่ข่าวที่จะกลับมาก็ออกมาถี่เหมือนกัน เคตาเฟ่สนใจยืมบายเซติดจากลิเวอร์พูล สเตฟานบายเซติดมีโอกาสย้ายมาเล่นในสเปนช่วงครึ่งหลังของซีซั่นนี้ หลังมิดฟิลด์วัย 20 ปีตกเป็นเป้าสนใจของเคตาเฟ่เพิ่มเติมจากลาสปาลมัส มาก้าสื่อเมืองกระทิงรายงานเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าเคตาเฟ่เป็นอีกหนึ่งสโมสรจากลาลิก้าที่แสดงความสนใจดึงสเตฟานบายเซติดมิดฟิลด์วัย 20 ปีจากลิเวอร์พูลมาเสริมทัพด้วยสัญญายืมตัวในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลปล่อยบายสติดย้ายมาเล่นกับเซาบวกด้วยสัญญายืมตัวในซีซั่นนี้แต่มิดฟิลด์วัย 20 ปียังต้องดิ้นรนเพื่อสร้างความโดดเด่นกับทีมดังออสเตรียด้วยเหตุนี้ทีมหงแดงจึงมีแผนปล่อยนักเตะย้ายไปเล่นกับสโมสรอื่นในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ด้วยสัญญายืมตัวแม้ว่าจะยังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายก็ตามก่อนหน้านี้ลาสปาลมัสได้ติดต่อกับลิเวอร์พูลเพื่อพยายามดึงบายสติดไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวแต่ยังมีอุปสรรคพอสมควรนั่นจึงเปิดช่องให้เคตาเฟ่เข้าร่วมแข่งขันแย่งลายเซ็นมิดฟิลด์วัย 20 ปีก่อนตลาดหน้าหนาวปิดทำการ ตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเนื่องจากลิเวอร์พูลและบายเซติดยังต้องการพิจารณาตัวเลือกดีที่สุดเพราะต้องการให้มิดฟิลด์วัย 20 ปีเล่นในที่ที่เขาจะมีความสำคัญมากกว่าตอนที่เล่นกับเซาบวกในช่วงครึ่งแรกของซีซั่นนี้ หน้าเป้าไม่ใช่โกดี้กัคโปรับฟอร์มฮอตเพราะเล่นแนวรุกฝั่งซ้ายโกดี้กัคโปแนวรุกฟอร์มแรงของลิเวอร์พูลยอมรับตำแหน่งในปัจจุบันของตนเหมาะสมกับสไตล์การเล่นที่สุดหลังสร้างผลงานได้อย่างสุดยอดกับทัพหงแดงในยุคของกุนซืออาร์เนอร์ สล็อตสตาร์ชาวดัตช์ย้ายจาก PSV ไฮโอเฟนมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ช่วงต้นเดือนมกราคมปี 2023 โดยในช่วงแรกที่ทำงานร่วมกับเจอร์เก้นคล็อปนักเตะมักจะถูกจับให้ยืนเป็นหน้าเป้าแม้ผลงานจะโดดเด่นแต่ฟอร์มก็ยังไม่คงเส้นคงวา อย่างไรก็ตามในฤดูกาลนี้กัคโปผลิตฟอร์มสุดยอดออกมาอย่างต่อเนื่องหลังโค้ชอาร์เนอร์จับเจ้าตัวลงเล่นแนวรุกฝั่งซ้ายซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถนัดที่สุดและเจ้าตัวก็ไม่ทำให้เจ้านายผิดหวังเมื่อตะบันไปถึง14ประตูจากการลงเล่น32เกมในฤดูกาลนี้ดาวเตะวัย25ปีเปิดใจว่าแน่นอนว่าตอนนี้ผมลงเล่นปีกซ้ายดังนั้นผมคิดว่าโดยส่วนตัวแล้วนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ผมชื่นชอบมากๆมันเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมกับผมที่สุดและผมคิดว่าผมเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในตำแหน่งนั้น ตอนที่ผมย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลผมลงเล่นตำแหน่งหน้าเป้าบ่อยมากซึ่งเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมดังนั้นผมต้องปรับตัวกับตำแหน่งใหม่และทีมใหม่บางครั้งนี่คือความท้าทายแต่ใช่ผมมีความสุขกับการเล่นปีกซ้ายในเวลานี้ผมคิดว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดสำหรับผู้จัดการทีมอาร์เนอร์ สล็อตที่ช่วยพัฒนาฟอร์มการเล่นของผมกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์กล่าวผ่าน TNT Sport สื่อกีฬาดัง เดอะเทเลกราฟรายงานว่าจอเรลฮาโตแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย 18 ปีของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมยืนยันเขาเดินทางไปที่สนามแอนฟิลด์จริงเพื่อชมเกมการแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลกับอิปสวิชทาวน์ ผมได้รับเชิญจากไรอันกราเฟนแบกให้ไปที่นั่นสนามแอนฟิลด์จริงๆแต่ผมไม่ได้ทำการพูดคุยอะไรกับผู้ในการที่นั่นริชาร์ดฮิลตามข่าวที่ออกไปก่อนหน้านี้และเกมนั้นลิเวอร์พูลก็เล่นได้ดีมากแถมบรรยากาศในสนามก็ดีเช่นกันแต่ผมไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วล่ะและเมื่อนักข่าวถามตรงๆเลยว่าแสดงว่าสโมสรลิเวอร์พูลอาจจะเป็นหนึ่งในทีมในอนาคตของคุณที่คุณน่าจะชอบใช่ไหมฮาโต้ตอบอาจจะเป็นไปได้แต่ไม่มีใครรู้อนาคตหรอกนะจากนั้นฮาโต้ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเขาไม่ได้วางแผนที่จะย้ายออกจากทีมอาแจ็กในตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมนี้ ผมไม่ได้คิดที่จะออกจากอาแจ็กในช่วงหน้าหนาวนี้เลยและความตั้งใจของผมยังคงเป็นแบบนั้นจนถึงตอนนี้ผมต้องการจบฤดูกาลกับอาแจ็กซ์เพราะผมยังมีอะไรที่ต้องทำกับสโมสรแห่งนี้อยู่เช่นกัน ทั้งนี้ฟาบริโซ โรมาโนเองก็ยืนยันล่าสุดด้วยว่าสโมสรชั้นนำในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะกับทีมบนหัวตารางกำลังอยู่ในขั้นตอนของการติดต่อเพื่อเซ็นสัญญากับฮาโต้ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว โอลิเวอร์มาด้วยเปิดโผกรรมการนัดเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลเลือกไมเคิลโอลิเวอร์ลงเป่าหลังเจ้าตัวเพิ่งมีประเด็นร้อนจากเกมอาร์เซนอล ไมเคิล โอลิเวอร์กรรมการคนดังของอังกฤษได้รับเลือกให้ลงทำหน้าที่ตัดสินเกมพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างที่เอเวอร์ตันจะเปิดรังกูดิสันพาร์คต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลคู่ปรับร่วมเมืองในวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ขณะที่สจวตเบิร์นและเจมส์เมนวอริงจะทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้ตัดสินส่วนโทนี่แฮริงตันรับบทผู้ตัดสินที่ 4 ด้านคริสคาวานาทำหน้าที่ผู้ตัดสิน VAR โดยมีเอ็ดดี้สมาร์ทเป็นผู้ช่วยนอกจากนั้นโอลิเวอร์ยังจะได้ทำหน้าที่เกมอิปสวิชทาวน์เปิดบ้านพบเซาท์แฮมป์ตันในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ด้วยส่วนนัดลิเวอร์พูลไปเยือนบอร์นมัธวันเดียวกันจะมีดาเรนอิงแลนด์ลงตัดสินเกมสำหรับโอลิเวอร์กำลังมีประเด็นร้อนหลังแจกใบแดงให้ไมล์ลุยส์เคลลี่ดาวรุ่งอาร์เซนอลในเกมบุกไปชนะวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์ 1-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจนมีแฟนบอลบางส่วนไม่พอใจถึงขนาดขู่ฆ่าเจ้าตัวและครอบครัวเลยทีเดียว สตีเวนเจอราร์ดเตรียมที่ออกจากตำแหน่งเทรนเนอร์อัลเอติฟากหลังรับหน้าที่คุมสโมสรในซาอุดิอาระเบียเป็นเวลา 18 เดือนสกายสปอร์ตรายงานว่าอัลเอติฟากและเจอราร์ดกำลังจะเตรียมเอกสารที่เกี่ยวกับการออกจากตำแหน่งของเขาโดยคาดว่าผู้ช่วยอย่างไมเคิลบิลก็จะออกจากสโมสรเช่นกัน เจอราร์ดซึ่งมาอยู่กับอัลเอติฟากเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2023 ได้ขยายสัญญาออกไปอีก 2 ปีในเดือนมกราคมปี 2024 ซึ่งจะทำให้เขาอยู่โยงกับสโมสรต่อไปจนถึงปี 2027 อย่างไรก็ตามกุนซือวัย 44 ปีรายนี้เตรียมลงจากตำแหน่งโดยที่อัลเอติฟากรั้งอันดับที่ 12 ในซาอุดิโปรลีกโดยมีคะแนนเหนือโซนตกชั้นเพียง 5 แต้มอัลเอติฟากเอาชนะได้เพียง 5 จาก 17 เกมลีกในฤดูกาลนี้ภายใต้การคุมทีมของอดีตกุนซือเรนเจอร์และแอสตันวิลล่าโดยล่าสุดเป็นเกมเสมอกับอัลเวดาทีมรองบ๊วยของตาราง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ